ข้าวสารเก็บไว้นานๆนะครับ ก็มีมอดขึ้นนะฮะนะครับเต็มเลย นะครับ นะฮะ ยังไม่เปิดเลยนะครับข้าวสารนะครับ นะฮะ ไม่รู้ว่าแต่ละยี่ห้อมีเยอะแค่ไหนนะด้านนี้จะมองไม่เห็นเพราะว่ามัน ยี่ห้อมันบังไว้นะครับ นะ เต็มเลยนะครับ อันนี้ไม่เห็นเจอว่ามีรูรั่วที่ไหนนะ ไม่มีรอยรั่วฉีกนะขยับขยับมาก็ไม่เห็นมีเม็ดมันหล่นลงมานะฮะ เข้าใจว่า มอดมันอยู่ในข้าวตั้งแต่จากโรงงานมาแล้วนะครับ นะฮะ เก็บไว้นานๆก็ต้อง เอาไปกำจัดมันยังไงไม่รู้นะนะมันอยู่ข้างในนะครับ มันพอมันออกมาไม่ได้นะขังมันอยู่ข้างในแล้วนะครับ ข้าวที่ผมแกะออกมาแล้วนะครับ ผมใช้สูตร ไสยศาสตร์นะครับนะฮะ เอาส้อมช้อนอะไรสแตนเลสนะใส่ไป มีพริก อะไร กระเทียมหอมกระเทียมอะไรไม่รู้ นะใส่เข้าไปอะไรอะไรบ้างเจออะไรก็ยัดๆเข้าไป นะ ใส่มา หลายวันแล้วนะฮะ มัน มันเย็นสบายดีมันไม่ออกมาเลย แต่เมื่อกี้เอาช้อนใส่เข้าไปนะครับนะ นะครับ ปรากฏว่ามันเริ่มออกมานะฮะแปลกกันนะ จุด ช้อนสามอันสามทูบสามดอกเนี่ยช้อนช้อนสามดอกเนี่ยเนี่ย นะ นะ แล้วก็เอา เนี่ย น้ำส้มสายชูมาทานะมันออกมาเหมือนกัน ส่วนน้ำส้มสายชูเมื่อกี้นะครับ ผมก็มาทาที่ถุงนะ ทาข้างนอกนะปรากฏว่ามันออกมาเลยครับ นะไม่รู้มันกลิ่นเข้าไปได้ไงไม่รู้นะเห็นเขาบอกน้ำส้มสายชูนะ ไม่รู้มันกลิ่นเข้าไปได้ เข้าไปได้ไงไม่รู้นะครับผมเอา ทานะเทละทาทานะครับ นะฮะ ไม่รู้ว่ากลิ่นเข้าได้ไงไม่รู้แต่ว่า เอ่อ อันนี้ผมก็แปลกใจนะใช้ส้อมมา ปรากฏว่ามันออกมา ก่อนหน้านี้ สามสี่ วันละใส่กระเทียม นะสีขาวๆกระเทียมหอมพริก นะมันเฉยเลยเล่นของแล้วมันไม่ออก นะครับรอดูไว้ก่อน เล่นของใส่พริกใส่หอมใส่กระเทียมใส่ช้อนสามดอก ก็ไม่ work เลยครับไม่เห็นมันหนีเลย นะครับ เดี๋ยวจะใช้ท่าอีกท่าหนึ่งนะฮะ เท นะครับ เทไปเลย ครับ นะฮะ ดูซิ ใช้สูตรนี้ดูนะครับ เทเสร็จนะเห็นไหม มีของเพียบเลย แต่คราวนี้ผมจะทำอะไรบ้าง ผมจะ เอา น้ำส้มสายชูนะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้น้ำส้มสายชูดูนะครับ เห็นเขาบอกว่าน้ำส้มสายชู ไล่มันได้ นะ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ เอาส้มสายชูมานะครับ เทเข้าไป นะ อันนี้ไว้ข้างนอกก่อน นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ ไม่รู้จะเยอะแค่ไหนนะลองแค่นี้ดูก่อน ครับ วางเข้าไป นะ เอาเรียบๆก่อนนะครับ เล่นของสารพัด นะ ดูดิ กลิ่นมันจะทนได้ไหมนะครับ นะครับ ลองดูนะฮะ วางสักพักเดี๋ยวมาดูผลงานนะครับ ดูผลผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับ เราไม่เห็นมีวี่แวว ว่ามันจะหนี เอาอะไรเลยนะครับ มีทั้งไสยศาสตร์ ที่ยังขาดเกลืออย่างเดียวนะที่ยังไม่ได้ใส่เข้าไป มีพริกมีหอมกระเทียม ใบอะไรเนี่ยไม่รู้จัก ใบอะไรเนี่ย มีช้อน มีน้ำส้มสายชู สารพัด ของนะฮะหมอผี เจาะจาก อะไรนะวูดู นะ เล่นของก็ยัง ไล่มันไม่ออกเลยฮะ รู้สึกว่ามัน ไล่ยาก ไม่รู้มันต้องใช้หมอผี ประเทศไหนเนี่ยถึงจะไล่มันได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ปล่อยทิ้งมาตอนนี้เวลา เก้าโมงแปดโมงกว่าละ ข้ามคืนมาเลยนะฮะตั้งแต่เมื่อวานนะครับ กี่ชั่วโมงเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมง นะ ดูผลเป็นไงบ้าง นะครับ นะฮะ ว่าผมใช้เรื่องของหมอผีนะ มีหอมกระเทียม พริกสารพัดอย่าง ใบระบุ นี่น้ำส้มสายชูนะครับ กลั่นนะฮะ ทิ้งไว้ทั้งคืน หลังจากที่ ใส่พวกนี้ไปมันยังไม่ work เลยมันยังไม่ออกเลย นะพอใส่น้ำส้มสายชูดูเป็นไงบ้างนะครับ นะ ไม่เห็นมันมีไต่ขอบนี่เลยนะครับไม่เห็นมีไต่เลยแต่ดูค้นดูดิว่ามันมีอะไรบ้างข้างใน นะฮะ นะครับแหมมีช้อนส้อมอะไรด้วยนะไว้เสียบผี นะครับ ดูว่า เดี๋ยวค้นดู นะครับ นี่ มันหายไปไหนหมดอะ เอ๊ะ ตอนตีมันควรจะวิ่งออกมาแล้วนะ หืม แปลกแปลกนะครับมอดหายไปไหนมันไปไหนล่ะมันไปตอนไหนอะนะ เอ๊ะ เดี๋ยวไปดูอีกอัน นะครับ นะฮะ อันนี้ก็ เดี๋ยวเอาออกกัน น้ำส้มสายชูนะครับ เห็นบอกว่ามอดมันไม่ชอบกลิ่นน้ำส้มสายชู เออเฮ้ย เฮ้ย มอดหายไปไหนนะ มอดหายไปไหน อือ อือ แปลกอะ แปลกมอดมอดไม่มี อือ มอดหายไปไหนอะ ถ้ามันไปมันไปไหนนะมันไปซุกที่ไหนอะมีที่ไหน ถ้ามันออกจากกล่องนี้มันจะไปไหนต่อเนี่ย เอ๊ะ เออ มอดหายไปเฉยเลยครับ เจอส้มสายชูมันหายไปเลย มันกันอพยพไปเลยครับย้ายประเทศไปเลยฮะ นะ มันขอวีซ่าทันเหรอเนี่ย ในช่วง เจอ พริกหอมกระเทียมนั้นเนี่ย มันไม่ไปไหนเลย ยังทนได้สีทนได้ เจอน้ำส้มสายชูทีมันรีบขอวีซ่า ย้ายประเทศเลย ถ้ามันย้ายไปแล้วมันจะไปไหนเนี่ย เออเว้ยไม่มีจริงด้วย มอดไม่มีจริงเลย เออตามจริงต้องโผล่มาเลยเนี่ย แล้วจะย้ายไปไหนเนี่ยมันจะหายไปไหนเนี่ย ไม่เห็นมีร่องรอยว่ามันซากศพมันไม่เห็นมีเลย มันจะไปซุกซ่อนอยู่ที่ไหนเนี่ย มันจะหาเหยื่อที่ไหนอาหารที่ไหนที่ไหนมันกินอีกเนี่ย เออ แบบ ที่ในถุงนะครับ พอปล่อยทิ้งไว้ทั้งคืนนะมอดมันก็รู้สึกมันนอนไม่หลับเลยนะ แทนที่มันจะนิ่งสงบอยู่ข้างในข้าวมันด้วยมันวิ่งไปวิ่งมานะ นะฮะ เป็นผลมาจากที่ผมเอาน้ำส้มสายชูมาทาขอบข้างนอกนะกลิ่นมันคงเข้าไปข้างใน นะครับ มันเลยอยู่มันหาทางออกมันออกไม่ได้นะ ตามติมันจะต้องพักผ่อนนอนหลับสบายๆอยู่ข้างในกินไปด้วยนอนไปด้วยไข่ไปด้วย นะ ไม่ปรากฏตัวให้เห็นหรอก แต่นี่มันปรากฏตัวให้เห็นเหมือน มันโดนเหมือนใครมันโดนตุ๊กโดน ปลุกอะนะ แต่มัน ผมก็ปล่อยทิ้งทั้งคืนนะไม่เห็นมีไม่ได้เห็นขยับถุงเลยไม่ได้ตบเมื่อกี้ก็ไม่ได้จับไม่ได้อะไรเลยแต่ก็เห็นมันวิ่งพล่านตลอด นะฮะ ไม่รู้ว่ากลิ่นจากน้ำส้มสายชูป่ะที่ทาทาข้างนอกกลิ่นเข้าไปซึมเข้าไป ตามรูพรุนของถุงนะฮะ นะครับ มันก็เลย กระวนกระวายใจหาทางออกแต่ออกไม่ได้ แต่มันเข้าไปตั้งแต่สมัยจากโรงสีข้าวแล้ว ตอนผลิตใส่ยา กำจัดมอดน้อยไปนะฮะ คราวนี้ลองจับถุงดู ก็ถือว่ายี่ห้อนี้ใส่ยาน้อยนะ ครับ ยาน้อยอาจจะดีก็ได้นะครับปลอดภัยสำหรับเรานะครับ
ฉีกจากถุงเลยนะครับ ใส่ อ่างนะฮะชะละ กระมังนะครับ ตากแดดนะฮะ มันวิ่งพล่านเลยครับวิ่งพล่านเลย นะ นะครับ เห็นไหมฮะ มันไม่ชอบแดดนะครับ นะฮะมันมีพวกผีปอบนะฮะ ใช้วิชาไสยศาสตร์ไล่มันไม่ยอมไป นะพอตากแดดแค่นั้นเองมันหนีออกไปเลยพวกผีปอบพวกนี้มัน กลัวแดดนะครับนะ ข้าวที่อยู่ในถุงนี่นะ เอาใส่ ได้ห้ากิโล นะ ออกมาเลยครับ